ทริป 14 กุมภาพันธ์ 2564 ย้อนรอยความทรงจำ วันนี้ในคลิปนะคะเป็นวันแห่งความรักนะคะ ก็เลยใส่เสื้อสีแดงนะคะ วันนี้เราไปทริปนี้นะคะ ไป 3 ที่นะคะ ก็จะมีที่ศาลเจ้าอ่างศิลานะคะที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ ออนสะพานนะคะ แล้วก็วัดใหญ่อินทารามจังหวัดชลบุรีนะคะ จุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะ ก็จะมาทำบุญนะคะ ในวันดีๆนะคะ แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้พุทธศาสนานะคะ ในวัดจีนนะคะ เห็นว่าสวยงามนะคะ แล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะคะ ที่ Popklin เข้ามานะคะ ก็จะเห็นก็อาจจะมีแบบลูกหลานคนจีนนะคะ เชื้อสายจีนนะคะ เขาก็เซลฟี่นะ ถ่ายรูปกับมังกรนะคะ ที่เป็นกำแพงสวยงามนี้นะคะ เป็นวัดจีนที่สวยงามและยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ ทุกศาสนานั้นก็จะสอนให้เราเป็นคนดีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เชื้อชาติใดนะคะ ศาสนาใดนะคะ ก็จะสอนให้เราเป็นคนดี ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะบูลลี่กันนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่เชื้อชาติศาสนาใดๆนะคะ คลิปนี้นะคะ Popklin นะคะ ต้องไม่ขอบรรยายมากมายนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยรู้นะคะ ในด้านวัดจีนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะบรรยายผิดไปนะคะ ก็จึงให้รับชมภาพนะคะ แล้วก็ความสวยงามที่เห็นนะคะ
คุณถวายทองแค่พันบาท มีความประสงค์จะทำบุญให้ครอบครัวโดยเฉพาะ น้องขอเชิญคุณธีรพลนาคมนกับคุณชัยและคุณยุพาพรนฤมลกับคุณชัยและคุณวรารัตน์คุณชัย คุณธนากรนฤมลกับคุณชัยและคุณบรรจบจันทาและคุณอ้วน แซ่ เอานะ คุณเองแซ่ช่วยเป็นเจ้าภาพถวายหนึ่งชิ้น ขออัญเชิญเรียนเชิญองค์พระนาจาไท้จื้อโปรดประทานบุญนี้เป็นฤกษ์มหามงคลเป็นสักขีมงคลพุทธมนต์9นี้ให้ข้าพเจ้าโปรดประทานบุญนี้ให้กับคุณธีรพลและคุณวิเศษปีชงแม่ครูให้หมดหายมาลายสิ้นโปรดประทานความสุขความเจริญอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติโภคทรัพย์สมบัติความเรื่องรวย คุณบรรจุมั่นคง ในภาคยาน ปาขึ้นมาจาไทย ณฤมลอสุภาสียโล เราถวายเป็นคู่อยู่แล้วนะ หนึ่งใบเราถวายให้คุณพ่อคุณแม่เรา ถึงแม้คุณพ่อคุณแม่เราจะจากเราไปแล้วก็ถวายให้กันได้ เต็งล้างหมายถึงความสว่างไสว ขอแสงสว่างนี้ ให้คุณพ่อคุณแม่เรา เป็นเครื่องนำทางสู่แดนนิพพาน สำหรับตัวเราครอบครัวเรา ขอแสงสว่างนี้ ให้กับครอบ
จากตรงนี้นะคะก็จะกลับแล้วนะคะ ก็จะมีคลิปต่อนะคะที่ไปออนสะพานนะคะ แล้วก็ไปทำบุญที่วัดใหญ่อินทารามนะคะ ติดตามชมนะคะที่ช่อง YouTube Popklin นะคะ